ลำพังเดินก็ลำบากแล้ว vlog ก็อยากจะถ่ายไว้ค่ะ
ไปทางตัว
Baby baby ทุเรียน
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซาดีนะคะ ตอนนี้ไออยู่ที่จังหวัดตราดค่ะ วันนี้เนี่ยไอมาเที่ยวที่บ้านสวนของคุณพ่อพี่โตนะคะ ไอเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยยังไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยกันค่ะว่าที่บ้านสวนของพ่อพี่โตเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อู้พี่โตเห็นนี้หรือยัง
ดูเรียนจิ๋ว
เฮ้ยนี่ก็ครั้งแรกที่เคยเห็นทุเรียนเล็กขนาดนี้อ่ะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็คือสวนของคุณพ่อจะมีอะไรบ้างนะพี่โต
มียาง มีปาล์มมีลองกอง มีมังคุด
แล้วก็คือคุณพ่อมีสวนนี้ตั้งแต่พี่โตยังเด็ก
แล้วก็คือมาที่นี่เป็นประจำนี่หรอ
เมื่อก่อนมาบ่อย แต่ก็หลังๆก็ไม่ค่อยได้มา เมื่อก่อนมาก็จะนอนบ้านนี้
แต่เหมือนตอนนี้พ่อบอกว่ามีผึ้งไปทำรังอะไรสักอย่าง ก็เลยไปนอนบ้านนู้นดีกว่า
ๆฮะเดี๋ยวนะยายบ้านเขามีผึ้งมาทำรัง
แล้วเราไม่ต้องเอาผึ้งออกจากบ้านเหรอ
เดี๋ยวผมค่อยเอาออก
ก็เลยให้ผึ้งอยู่ในบ้านแทนเนี่ย
วันนี้เรามาถึงค่ำแล้วนะคะ ก็เลยกินข้าวที่บ้านที่พ่อซื้อมาค่ะไม่กล้าพูดเสียงดังค่ะคืน
ที่เปิดไว้นี่มันค่อนข้างจะเก่าแล้ว
นี่มันคือไวน์ของอะไรอ่ะ
บอกโดปี 2012
ไว้งานแต่งพวกเราไง
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้คุณพ่อจะพาไปเที่ยวสวนใช่ไหมคะ
ครับ
สวนเรากว้างแค่ไหนนะคะคุณพ่อ
มันไปอีกประมาณสักติดคลองอำเภอเขาสมิงนะครับ
แล้วเราจะไปด้วยรถคันนี้ใช่ไหมคะ
ครับคันนี้ครับ ต้องใช้โฟวินไป
เพราะมันทางยากลำบากมากเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ย โอ้
แต่มันจะเพื่อนพ่อมันยังไม่ได้เอา
ใช่ไหม
นี่ไงเห็นไหมก็บอกแล้ว
เมื่อกี้พ่อบอกว่ามันติดคลองสมิง แต่จากเนี้ยไปจนติดคลองสมิงอ่ะ มันกว้างใหญ่แค่ไหนอ่ะ
หัว
เหมือนมาเที่ยวป่าเมซอนนี้ไม่รู้
ลำพังเดินก็ลำบากแล้ว vlog ก็อยากจะถ่ายไว้ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรนะคะพ่อ
เป็นฝายน้ำล้นของที่ชลประทานเขามาสร้างเพื่อที่จะกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง
นี่คือดอกปาล์มฮะ นี่คือลูกปาล์ม นี่ ตรงนี้กำลังปลูกทุเรียนหมอนทองนะคะ แต่ว่ายังเป็นต้นเล็กอยู่เล จบการชมสวนเบาๆยามเช้านะคะ สภาพคือ ไปทางตัวต้องเปลี่ยนชุด เพราะว่าไม่รอด โอ้นี่ต้นมังคุดค่ะ มังคุดดกมากดูสิอันนี้เป็นดอกมังคุดอยู่นะคะขึ้นไปก็คือมีดอกเต็มเลย Before the mangosteen มังคุดเขียว
อันนี้ที่เราอยู่ในต้นมังคุดนะคะเพื่อมาดูการออกดอกออกผลของมังคุดน้องมังคุดสีเขียว
และนี่คือต้นทุเรียนค่ะ จะให้ดูว่าก่อนหน้าที่จะเป็นทุเรียนน่ะมันจะต้องเป็นแบบนี้มาก่อน เป็นดอกทุเรียนนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บอะมันก็จะค่อยๆขึ้นเป็นลูกทุเรียนแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบ very baby ทุเรียนนะคะ เล็กมากๆ แล้วก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วก็กลายเป็นทุเรียนอันใหญ่ยักษ์
ปกติพี่โต้กินทุเรียนไหมคะ
ก็ไม่ค่อยนะ
ไอก็ไม่กินทุเรียนเลยอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่เนี่ยทุเรียนเต็มเลยทุเรียนเต็มเลย
เฮ้ยอันนี้ก็ใกล้อยู่นะ แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า
ครึ่งหนึ่งต้องแบบใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกสักแบบอย่างนี้อย่างนี้ถึงจะแบบว่าน่ากินไอ้กลัวถ้าเกิดไปจับแล้วแบบตกลงมา
เพิ่งฟังพ่อเล่ามาว่า
การปลูกทุเรียนนี่มันยากมาก
กว่าจะออกดอกเป็นลูกแบบนี้ก็คือตั้ง 4 ปี ก็เนี่ยปี 1 2 3 ก็คือเก็บลูกไม่ได้เลย ก็คือปลูกไปเฉยๆ
ก็เนี่ยปี 4ถึงค่อยที่จะมาแบบว่ามีลูกออกดอกออกผลแบบนี้เต็มต้นเลยนะคะ
ก็คือยากมาก เขาบอกว่าน้ำเยอะไปก็ไม่ได้ น้อยไปก็ไม่ได้ แต่ว่าพ่อคือมีแบบว่าหลายร้อยต้นมากๆ น่าจะประมาณ 700 ต้นถ้าเกิดไอจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นพันหมอนทองค่ะ โอเค เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ เพราะเมื่อกี้เลอะเทอะมาก ก็คิดว่าเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ เดี๋ยวไอน่าจะกลับมาบ้านสวนคุณพ่ออีกทีตอนที่ทุเรียนออกผลแบบเต็มที่นะคะ เพราะว่าจะมาช่วยคุณพ่อเก็บทุเรียนค่ะ วันนี้ก็ไปกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I won't put something to your complexion. I lay my heart on you, yeah, that's my affection.